ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวกับแฟโบราณหรือว่าสุพัฒน์ สีระวรรณ์ ได้มีโอกาส ให้แมคโครเนาะครับโครงการเอ่อ ให้หน้าไอ้นี่ครับผม โคกหน้าโคก โคกหนองนาเนาะครับเนาะโคกหนองนาชื่อโครงการเพิ่น ได้มีโอกาสเพิ่นมาเฮ็ดให้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง วานนี้เฮ็ดได้หนองหนึงครับพี่น้องนี่กำลัง ขุด เพิ่นแต่งให้อย่างงามเลยพี่น้อง น้ำออกใกล้เต็มหนองแล้วครับพี่น้อง โครงการของโคกหนองนาเนาะครับเนาะที่เป็นของรัฐบาลเพิ่น เดี๋ยวนี้ก็พนักงาน เพิ่นกำลังเซ็ตรถอยู่ครับผม เพิ่นมาแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะครับประมาณจักเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเมื่อวานนี่ครับแล้วแล้วได้หนองหนึงแล้วครับพี่น้อง จังว่ามื้อนี้ผม ก็สิได้ถ่าย คลิป วิดีโอลง YouTube ให้พี่น้องได้รับชมกันตามเคยเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวสวน อยู่นำธรรมศาสตร์อยู่กับธรรมศาสตร์แอบอิงธรรมศาสตร์ เฮาก็ต้องตกแต่งให้เป็นแบบธรรมศาสตร์ ให้มีอยู่มีกินเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นปูปลาหน้าน้ำ เฮ็ดให้ พอเพียงครับผมคล้ายๆกับเศรษฐกิจพอเพียงแหละพี่น้อง ตอนนี้ ผมก็สิได้เตรียม อาหารครับพี่น้อง เตรียมอาหารเนาะไว้ถ้า เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะครับที่เพิ่นมาเฮ็ดงานให้ น้องนี่ก็ขุดได้หลายปีแล้วพี่น้องนี่ ป่าน้องนุ่งเพิ่นก็เอาปล่อยไว้ มื้อนี้เขียวกาแฟโบราณหรือว่าสุพัฒน์ สีระวรรณ์สิได้ อัปเดตเนาะครับเนาะ การทอดแหหาปลาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี่ผมมาแต่เช้าผมก็ได้ ได้พอสมควรผมใส่หม้องไว้ครับเนี่ยใส่หม้อง ดักตะข่ายเนาะภาษาเพิ่นใส่ดักตะข่ายไว้ครับ ข่ายห้าเส้น ตะข่ายเจ็ดเส้นครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อเช้านี่ ทอดแห ทอดแหได้ซ้ำนี่ครับสองสามตัว ทอดแห อันนี้ใส่หม้องดักข่ายครับพี่น้องจะปลาตะเพียนครับเลี้ยงไว้ หลายตัวอยู่แต่ว่าบ่ทันพอครับผมเอาไว้ถ้าเผากินตอน เจ้าหน้าที่เพิ่นมา กำลังสิเตรียมไว้ครับผมเพราะว่าเฮามีครบอยู่แล้วเนาะแนวอยู่แนวกินเนาะครับเนาะ บ่ต้อง ไป เปลืองต้นทุนในการซื้อหา สิ่งที่เฮามีเฮาก็จับออกจากหนองนาเฮาเลย เพื่อแผ่แบ่งปันครับพี่น้อง ได้กินได้อยู่นี่แหละครับธรรมศาสตร์แต่เฮาเฮ็ดให้มันเข้าระบบแล้วมันก็สิมี มีกินครับมีกินมีอยาก เด้อครับเด้อร่มอันนึงเด้อผมเอาร่มมาให้อยู่นี่เด้อ มันสิแดดหน้าเทื่อให้เจ้าขุดคลองเจ้าว่า <laughs> เอาพี่น้องบัดที่นี่ผม สิได้ตั้งตั้งกล้องผมสินี่เด้อบัดที่นี่ ผมสิทอดแหครับผม ไว้ใส่น้อกล้องบ่ได้มีมือซิลเซลฟี่คือเพิ่นพี่น้อง ผมสิตั้งไว้ท่อนฟืนนี่ล่ะ เห็นบ่เนาะ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็บ่แม่นมืออาชีพครับพี่น้องมือสมัครเล่น เห็นน้องป่าบ่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เด้อผมเจอมุมนี้ก่อน ผมสิทอดแหพี่น้อง